ฉันฉันนั่ง
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีคนมานั่งกินเป็นเพื่อนด้วยนะคะ เด็กน้อยนั่งกินผัดกะเพราอยู่ข้างๆค่ะ
แม่อยากพูดเด็กน้อย
อ๋ออ๋อไม่ให้พูดเด็กน้อย คนเด็กคนโต เพื่อนๆ วันนี้เรามากินอันนี้ค่ะ ปลาล้าลอย
แม่ปลาร้าลอยมันเป็นไง
ปลาล้าลอยปลาสวาย
แม่มันเป็น
แซบ แซบอยู่ค่ะ
มันเป็นไงอะ
นี่ไงชิมไหมเอาไหมเดี๋ยวเราโรยพริกไปก่อนนะคะ นี่เพิ่มความเผ็ดนัว
ไม่ใช่เพื่อความแซ่บ
ใช่เพิ่มความแซ่บแล้วก็บีบมะนาวค่ะเพื่อนๆ เพิ่มความเปรี้ยว
ความเปรี้ยวเหรอ
ใช
อืมจริ่งนะ
มา ทานข้าวกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มหิวแล้ว แตง ผักก็มีผัก
สวัสดีครับคุณครู
ถั่วพูต้ม ผักก้านจอง แล้วก็มีถั่ว ถั่วฝักยาวสีม่วง ถั่วนั่งเนาะ
เครื่องเว้ย
และอันนี้ค่ะ ใบผักคาด ใบผักคาดนาเนาะ ทานข้าวเร็วกินข้าวก่อน
น้ำ
มีดอกแครด้วยค่ะ ทานข้าวกันเลยค่ะ ขอตักราดก่อนนะ โอ้ย จะกระดีดกระเด็นเข้าตา ได้ปลาสวาย
แม่จะทำมาเป็นต้มแซ่บ
เอาไหมต้มแซ่บ
ไม่ ไม่
หาข้าวมาทานด้วยกันค่ะ
แม่ไม่ต้องหาข้าวมาทาน
อืม
แม่อย่าพูด
อ่ะ พูดอะไรก็ไม่ได้เลย ห้ามพูดทุกอย่างเลยค่ะ
ได้ไง
<laughs> อืม
ครับ
นะ ตักความพริกก่อน มา เริ่มจากผักคาดนา ตอนแรกจะเอามา เอามาแกงเนาะ เฮ้ย ยังไม่ได้แกงเลย มันจะเสียแล้ว เอามาต้มเลย
อืม
ขอโทษ พริกดีดกระเด็นเข้าตาเด็ก ขอบีบมะนาวอีกนิดนึงค่ะ
แม่มันเปรี้ยวไม่พอเหรอ
อืม
แม่ก็ไปน้ำมะนาวมันเทใส่ให้หมดขวดเลยดิ
อืม
จะได้เปรี้ยวเปรี้ยวจี๊ดจี๊ด
เนาะ
ดีไหมแม่
ดีแมงวันเริ่มมาแล้วค่ะเพื่อน
รางวัลก็ไม่รู้มันกำลังอัดคลิป
อืม
แม่
หวานนะคะ
แม่ดู
แต่มันแก่ไปหน่อยมันพอง
แม่ดู
น้องเอามาให้อะค่ะ
แม่ดูมันสไลด์
อือหือ
สไลเดอร์สไลเดอร์ได้แป๊บเดียว
อืม
ไปแล้วอ้าฉันชนเออเออเอออะ
น้อง
ฮะ
อืม อืม
คนแอบอะไรแม่
กินข้าว อืม
ฮ่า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  ดื่มน้ำ ดื่มน้ำ
อืม
เราวิ่งเหนื่อยหน่อย
หลวงพ่อบอกให้ไปหาหลวงพ่อไปเล่นกับหลวงพ่อ
มา
พริกค่ะ อืม เพื่อนๆทานข้าวกับอะไรกันคะ
แม่คิดว่า
มาทานข้าวด้วยกัน
คิดคิดคิดว่าแม่ใช้ช้อนดีกว่า
อืม
นั่ง enjoy กิน
อืม มาไหม สวัสดีครับเลยอย่าดิอย่าถูกลูก สวัสดีครับ
เราแค่จะมาหอมเฉยๆ
ปลาร้าปลาสวายก็อร่อยนะคะ ลอยปลาสวาย
อืม เดี๋ยว อร่อยถ้าเลือดเย็นแล้ว
ผักก้านจองค่ะ
เผ็ด
เผ็ดไหมอืม อร่อยเพื่อนๆ ขมหน่อยๆ
โอ้ แม่ นะ
อืม อื้อหือ อร่อย ดอกใหญ่ดีจังเลยค่ะ หืม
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 ข้าวนี้เอาไว้ไหนอะแม่
หืม
ข้าวนี้ทำไง
น้องกินไหมอะ
ไม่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  น้องไม่อยากกินไข่อะแม่
มีหน่อไม้เนี่ย
โอ้ ล่วงไปแล้ว เอาเอา
หืม
สับ โอ้
วันหยุดค่ะ อืม
อืมอร่อยไม่หยุดเลย
อือหือ แม่ก็อร่อยไม่หยุดเหมือนกัน อืมเพื่อนๆ อร่อย
มันจะแซ่บ
อือหือ <laughs> อือ อือหือ
ทำไมไม่น้องเอาอันนี้ไว้ตรงนี้ด้วย
อืม
เพราะว่าอะไร
โอ้ยเดี๋ยวดีดเข้าตานะ
แม่เพราะแม่เพราะว่าอะไร
ระวัง มันสวยเลย
เอาออกก็สวย
อืม
ไข่น้องไม่ต้องการ
สวยชมแม่
มันข้าวหมดแล้ว
อืม ข้าวกับน้ำปลาร้าไหม
มันอย่างนี้
เอาไหม หืม
เอาตอนนี้
อืม เปลี่ยนเหรอ
โอเคหมู
อืม เอาน้ำปลาร้าไหม
ในนี้ น้องเวจะกินไม่หยุดเลย
กินกับแม่เลยเหรอ
ใช่
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ
ใช่ใช่ใช่น้อย หนูชอบดูมากเลยชอบชอบแม่แม่อ่านคลิปชุดนี้มากเลย
อืม
แม่พรุ่งนี้แม่ใส่ชุดนี้มานะ
อือหือ
โอเคไหม ใส่แคบหมูลงไป
อืม ค่อยๆใส่ลูก อืมอืมอืมไม่เล่นไม่เล่นอันนี้ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น ถ้าน้องอยากได้ซุปเผ็ดน้องตักเอานะลูก อร่อย อร่อยค่ะ
แม่น้องอยากได้เนื้อปลาเนี่ยแม่มันเป็นเนื้อสดไหม
อืม
ไม่เอาหรอก
อืม สุกแล้ว อ่ะ
แม่แม่บอกอย่างนั้น มันทำไมมันเหมือนกำลังสดเลยอะ
ไม่สดหรอกลูก
แม่ไม่กล้ากินอะ นะมันมันเท่มากเลย
อืม <chuckles>
เท่ แม่น้องไม่กินดีกว่า
อืม มาให้แม่
โอ้ กินข้าวกินข้าว แม่แต่หนูอยากได้จานนั้น
หืม
อยากได้จานนั้น งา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 อ่ะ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 
อร่อยค่ะเพื่อนๆ
อ่ะ โอ้
พริกใส่ไปห้าเม็ด
มันจะอิ่มเลย
อืม ไม่เป็นไร
แม่เมื่อก่อนแม่สักหน่อยดีกว่า
อืม เดี๋ยว เดี๋ยวหก เดี๋ยวหก <chuckles> ขี้อ้อน
แม่ แม่คลิปนี้แม่คลิปนี้เงียบไหม
ครับ อืม อย่าถูอ่ะ
ก็คิดถึงอ่ะ
อืม อืม
ไม่ใช่มือหนูไม่ได้เปื้อน
ไม่เอาไม่ถู
ก็อยากถูกอะน้องชอบ
อืม
ทำไม
ไม่ถูนั่งดีๆมา
แต่น้องไม่อยากถูกอะ
กอดเฉยๆแต่อย่าถู
เพราะว่าอะไร
อืม ไป
เอ๊ะ
อืม <laughs>
น้ำกระเด็น
น้ำกระเด็น กอดกันตลอด อือหือ เพื่อนๆแมงวันเยอะมากเลย
คือมาบนรถในอำเภอได้นะ
อือหือ
โอ้ย ทำไมเจ็บนะ นี่มันรถ ตำรวจตำรวจตำรวจ ฉันแค่เป็นตำรวจฉันขึ้นมา เรียกขอปืน ซอมบี้มันจะมา มา
ต้องคอยปัดแมงวันด้วยค่ะ เพื่อนๆจะเบื่อไหมอะกินแต่ข้าวกับน้ำพริก หืม
ในอำเภอตักเลือดแล้วพร้อมด้วย โอ้ แล้วก็หยิบปืน ส่องขึ้นมาแล้วประทัด ยิง ทีเดียวซอมบี้ตายเลย
อร่อยค่ะ
แม่ เฮ้ยทุกคนตั้งเถอะยิง สองคนยิงตำรวจยิง
ทักทายอยู่เนืองๆ
ไม่ต้องยิงตำรวจที่
ขอบคุณเพื่อนๆที่ <coughs> เข้ามารับชมนะคะ
ยิง ประทัดแล้วไปยิงทุน
ฝากเพื่อนๆกด กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
แม่ดูน้อยเท่แม่เหมือนปู่จัน
อืม
แม่ว่าจบคลิปได้แล้วหลัง
ทำไมอะลูก
อยากให้แม่จบได้แล้วนะ
<laughs>
แม่ วิ่ง
อร่อย
ดึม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  แม่แม่ไปซื้ออาอาซาลอดได้แล้วยัง ใกล้แล้วเหรอแม่
ใครที่ยังไม่เคยเอา ปลาสวายอะค่ะ ทำปลาร้าลอยลองทำดูนะคะเพื่อนๆ อร่อย
อร่อยมากเลยเหรอแม่
เนื้อฟูๆเลย
แม่อร่อยมากเลยเหรอ
อร่อยมาก
อีกตัว
<laughs>
ประทัด
แมงวันมันได้กลิ่น ปลาร้า มา ขอฝากพริกอีกนิดนึง
อุ้ยเสียงปืนมันมาจากไหน นี่อย่างวะ นี่อย่าง
ปลาสวายนึ่งก็อร่อยนะคะ
ไหน
ถ้าใครกลัวคาวก็
เฮ้ย
เอาขิงอะ
เฮ้ยไอ้ซอมบี้
ใส่ลงไปนึ่งกินกับผักร้อนๆ เพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้เรา เราลากันไปก่อนนะคะ เพราะว่าคลิปมันยาว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะขอนั่งทานข้าวต่อ ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ มากด ติดตามให้ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
แม่คลิปนี้ใช้ได้ไหม?